แต่ว่า
ก็
ไอโอมชุดกูสวยปะ
เดินเดินเดิน
ตอนแรกก็
ไอโอไอเจมส์ไอ
สวยสวย
จากควาย
เจมส์เดิน
กูมาแล้วแต่ว่า
หนึ่งตัวนะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็นควายสามตัวนะครับต้มคน
กูหลุด
ไอเจมส์
กูหลุด
อ้าว
มึงโดนต้มของ
อ้าว
กูหลุดมันปิด
จริงโดนของ
เจอตัวจริง
เกมเองเลย
จริง ไอ้ควายต้มนัก
เจอ เจอของจริง
กระบือ
ไอ้เหี้ยเป็นคนแม่งเริ่มต้มคนอื่นก่อนเลยเหี้ยเจอของจริง
ไอ้อาร์ตไม่ต้องแฟดตันนะเราตันถึง
เบอร์ เสือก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  ชีวิตกูชีวิตกู
ออมนำออมนำ
ให้กู
งั้น
อย่า
นำไหม
กูเอาตันมาเลยนะ
เพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ให้โอมอะ ให้โอมนำก็ได้ มันจะเจ๊งไหมอ่ะไม่เจ๊งหรอก
ไม่เจ๊งไม่เจ๊งอมนำไม่เจ๊ง
รอก่อนรอก่อนรอ1 นาที1 นาที
ก็เดี๋ยวจะมาสอนแก๊งนะครับผมก็ตอนนี้เพื่อนไปแล้วครับ ไม่เจอใครครับผม
อ้าว
ก็กลับเลนครับ
เฮียจริงไหมเนี่ย
อ้าว
นี่ไงล่ะ
นี่ไง
นั้น
งานนี้ยังไงครับงานนี้ยังไงยังไงยังไง
โอเคคุ้ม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 
ไปแล้วครับ
แปดหนึ่ง
ถึงเวลากลับเลยครับก็ข้างหน้าผมนะครับเป็นควายใบซันนะครับเดินนะครับผมถือไพ่นะครับ
จะยิงก็ยิง เอาปะ
ไปแฟดไปแฟด
ไอ้เจมส์เข้าอยู่ใช่ไหม
เข้าอยู่
เออ
ตอนแรกไม่เข้าเกมไปเลยเว้ยอยู่ดีๆแม่ง เด้งออกเกมไปเลย
เนี่ยต้มต้มกูนัก
อ่ะตอนแรกไป 90ไง
โดนโดน โดน
ตอนแรก100 90
เออ มันเหลือ96ไอ้อะตอนแรกแม่งขึ้น100 ไปแล้วอะ
เนี่ย กำลังจะ กูกดออกของปุ๊บเกมเด้งเอง
ฮะ
เป็นการต้มที่ไร้ประโยชน์มากนะครับเพราะว่าหลอกกันเองไปเรื่อยๆไม่มีประโยชน์อะไรเลย
โอเค
ปกติของปาร์ตี้นี้ครับ
นี่เลยกับอีลาวครับผมก็จะมาสอนสู้อีลาวนะครับ อีลาวก็จะแจกปลาหมึกนะครับปลาหมึกย่างครับ ให้ตัวละ5 บาทครับผม
เมื่อไหร่จะมาเจมส์คิดถึงวะ
เร่งไม่ได้
เนี่ยเล่นไม่ได้ต้มกูนัก
<laughs>
อุ้ยเชี่ยมันแรง
กูอะแค่เปิดนะ
เจมส์เจมส์เวลสองแล้วเจมส์
จังวะ
เอ้ยชิลครับ
เวลสองแล้วเจมส์
มีเทเล
เออ
มีเทเลครับอีกอย่างกูเป็น support
ดี
อ่ะ
เอาได้ปะเบล
ได้
สวยเบล เบลพอแล้วเบล
โห
กูบอกแล้วให้พอ
ชิวชิวชิว
สวยเพื่อน
กูเป็นกูมีเทเลกูมีเทเล
8%
มาแล้วเว้ยเจมมา reconnect แล้วไอเจมมาขึ้น
มีเทเลมีเทเลมีเทเล
reconnect แล้วเพื่อน
ร้อยกูมาแล้วกูกลับมา จากขุมนรก
มาเร็วเจมส์ มันคิดว่าเป็นกูมั้ง เหี้ยมินเนี่ยนดันวะ มึงรอมึงมีเวลอะนะ
เดี๋ยวก่อน ไอเดี๋ยวเวล3ก็ไอเอดีเทวดาโดน
มันโดนไปแล้วตัวหนึ่งมันแฟดไปแล้ว
อืม ตรงนี้ในพุ่มอะระวัง
ทำอะไรเนี่ย
โอ้ยเหี้ยกูทำหีอะไรไม่ได้เลยวะ
โอ้มีแฟดปะ
ผิดละ
แฟดตันได้ปะ
มี มันจะตายเหรอ
ตัดเลย
ไม่ได้ว่ะเจมส์
โอ้ยอีกไหนกู
โอ้ยเฮียมันแฟด
ปล่อยเลยปล่อยปล่อยกูปล่อยกู
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเวล 2ก่อนเดี๋ยวเจอกันไอ้หนู
เฮ้ยป่ามา
เดี๋ยวกูเติมเร็วเดี๋ยวกูเติมเร็ว อุ้ย ไอ้เหี้ยรอด
ให้เพื่อนกูกลับก็รอดแล้ว
ไอ้เหี้ย กูลามินเนี่ยนพลาดเยอะมากเลยว่ะ ไม่ได้เล่นยาโอะนาน เอ้า มาแล้ว
อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
นั่นไง
กูจะมาแก๊ง
เฮ้ยเราสามารถซัดได้แล้วนะ
ตัดได้เลยตัดได้เลยนะ
สกิลกูครบแล้ว
โดน
ก็เป็นเลนสบายๆนะครับผมแล้วก็เพื่อนนะครับผม
ไอ้เหี้ยกูจะมาแก๊งกลายเป็นกูที่โดนแก๊งไอ้สัตว์ เหยียดแม่ง
เลนนี้ก็ชิวๆนะครับ
เกือบตาย
เอ้ยไอเบลไปเอารถถังก่อน
โอ้ยตัวแม่งน่าหิวจัดเลย
นี่ไงน้องเบล
ไม่มีไอเบลหมด
เป็น
ไอสัตว์ตาย
เป็นเลนง่ายๆนะครับผม
<laughs>
ยืนกันสบายๆนะครับเป็นบน
ถ้ากูมีอันตินะโดนแน่
ไอ้เนี่
ไปแม่งแฟดอีกละ
ย
ใช่มันแฟดมันแฟด
อีกไหนเลย
นั่นแน่ทำเป็น
อุ้ยไอยาสู้ไหววะเก่งจังอะ
ปกติครับปกติ
อาร์ตนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วถอยดีกว่า
ตัวอะไรอะ ตัวไรอะ
เดี๋ยวกูกลับมา
ตัวไร
นี่ก็เป็นการต่อสู้กับเจ๊นะครับ
ตัวไอไร
พลังของไม้ตีเมียนะครับผม
โอ้ไอ้เหี้ยตาย
นุ้งโอมี่รอก่อนเด้อ กูกำลังแบบว่า ซัดกับมังกร
เฮ้ยโกเว้นก่อน
มีอันติเจมส์
นี่ก็เป็นการสู้กับไอ้ราวระยะในเลนนะครับ สบายๆครับผมวันธรรมดาครับ
<chuckles>
นี่ก็เป็นการต่อสู้นะครับระหว่างที่เธอเรียนตีนะครับผม ก็แลกไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับแลกไปเลยครับ
<laughs>
เมียนติเบลเมียนติ
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอา
ตายแล้ว
ถอยถอยดีกว่าถอยเอาบวกก็ได้
ไอ้เบลไม่ขึ้นวะเมื่อกี้
ขึ้นไม่ทันโอ้โหขึ้นไม่ทันอีกแล้ว
นี่ไง ขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยโดนตัน
เอ้า
เฮ้ยเบล
เอ้า
จะทำอะไรก็คิดดีๆ มีคนไปหาอีกคนแล้วนี่ เอ้าจินแฟด ไอ้เหี้ยโอมกูโดน
โอ้
ยานติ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 
ตายน่าออมยังไม่ได้อันตินะรักอะ
กูอยากขึ้นอยู่นะแต่กูขึ้นไม่ได้ว่ะเพื่อน
เออ ตายจริงว่ะ
รักยังไม่ได้อันตินะ
ตายจริง
โอเค
ตายของจริง อุ้ยตายของจริง
โอ้โห เย็ดแม่ แม่งอันติ ไอสัตว์หายคู่
เฮ้ยเอิมเซอร์เซอร์
ขอโทษครับโอม
ชิว ชิวก็ไอ้เหี้ย
กีฬากำลังจมลงนะครับผมเราก็ใช้จุดนี้ในการสู้เลยนะครับบวกเลยครับบวกเลยครับบวกเลยครับ
ตาม ตามแกะ
เมื่อกี้3ตัวกูก็ว่าเยอะแล้วนะ ไอ้แค่นี้ดาลีตามมาอีกเลย มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ นิดาเลีย
มันตายจนมัน
ไม่ตาย
reset กลับมาอีกรอบแล้ว
เออ
เราก็ตีเลยครับ
นานจัดอะ
พอเราเริ่มคิวได้นะครับเราก็
กูแกล้งไม่รู้นะ เอาดิเจฟ
ไอ้เจ้ากู
มาฟาร์มเลยครับ
เฮ้ยรักหายรักหาย
ถอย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  โอ้ยกูไม่มีเวลคีปเลยกูมีแต่เวลคน
ไอ้เหี้ยรักแม่งเกิดว่ะเพื่อนทำไงดีวะ เกิดจัด
เราก็ดันบ้านเลยครับจังหวะนี้ครับ
ถ้าเวล6เนอะกูเล่นง่ายเลย
กูยังไม่ได้รองเท้าอีกเหรอเนี่ย
เอา
20 วิมีอันติ รักนะรักรักรัก
โห
โอ้
ถอย
สี่ตัว
ไม่ใช่แค่รัก
ด่วนครับเลนล่าง
ไม่ใช่รักตัวเดียว
เยอะไปหมด
เดินไม่ได้
โอ้ยทีมเทวดา อ้อหมด
ออมเวทไอออมได้เวทป่ะ
โอ้โห
เวทสวย
ได้ได้
เยอะจัด
ไม่เคยจะมีแค่สอง
เราก็ต้องช่วย
ยังมีเทเลไหม
ชัวร์ครับ
ป่านะครับตอนนี้จังหวะนี้ป่ากำลังโดนนะครับ
โอเคนะ
เอ้ยเบลตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เราต้องเข้าไปเราช่วยป่านะครับผมตอนนี้ เราก็เตรียมโดดใส่นะครับ
เออ หนึ่ง
หนึ่งสอง
ตายใส่ใส่
สอง
สาม
ใส่
เราก็
สาม
ใส่
กูเห็นก่อนกูเห็นก่อน
โดดเลยครับ เราก็เชียร์ซีนะครับเชียร์ปุ๊บเราตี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 
อ้าวงงงง งงตัวเดียว
ไม่ได้มาแค่หนึ่ง
นี่ครับผม
ไป
อ่าอยากตายบ่อยากตายบ่อยรัก
โดนสโลว์
ไอ้ยมันมีชัตดาวน์เอาอิน โอ้
ยิงไปได้ไหม
ไม่ทันไม่ทัน5 วิ
ไปไม่ได้วะ
สามสอง หนึ่ง
เอาเลย
วันนี้เราอดแล้วก็ปล่อยนะครับเราไม่ได้ไม่เป็นไรครับ เรากลับไปฟาร์มเลยครับผม
ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยได้ตัวเดียว
กูรับป้อมให้อยู่กูรับป้อมให้อยู่กูรับไม่ได้แล้ว
เราปล่อยเพื่อนลุยเลยครับ จังหวะนี้ก็เพื่อนทำให้ครับเราก็กลับไปฟาร์มเลยครับผม
จะกลับดีๆไหม ถามแล้วนะ
เออไอสัตว์เพื่อนกูได้
กูซัดเองไงสัตว์
กูถามแล้วนะ
ไอโอมดันกลางไปเพื่อน ตายห่าหมดแล้วไอ้เหี้ยตายหมดเลยสี่ตัวสองเลนอะ
ก็ดัน
เมื่อกี้มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ
ก็กูไล่กินมันขึ้นมา
ทำไมมันวิ่งมากลางกัน
เมื่อกี้มันคิดว่า tele คนเดียวมั้งกู
มันวิ่งมากลางกันหมด
tele มาสองคน
มันวิ่งมากลางกันหมดทุกตัวเลยวะ
ไอ้เหี้ยมาครบอะไอสัตว์
what the fuck เออ
ทั้งทีมเราทั้งทีมมันอะ
เมื่อกี้กู เมื่อกี้กูเทเลกับเบลลงไปไอ้จินมันเลยวิ่งขึ้นมา กูก็เลยวิ่งมาตาม
อาร์ตโดดทบให้กูทีทีหนึ่งได้ปะ
อย่าเลยนะครับอย่าเลยครับผมกลัวผมตุ๊ด
อ่า เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
จังหวะนี้ก็เตรียมตัวออกของกันเลยครับทีมนู้นก็จะเป็นออกทีมนู้นจะเล่นเวทตัวนึงเวทเต็มนะครับ ก็ออกของ
ไอออมไปนะ
กันนะครับ
แล้วกูกลับบ้าน
มันมาทำเหี้ยอะไรกันวะไอสัตว์
ต่อไปเราจะออกลูคีนะครับผมเพื่อตีเรื่อยๆนะครับตีเอาสเตนนะครับแล้วก็สโลว์นะครับ
คลิปไง
หยุดไอ้ขี้โม้ นี่ดิ
ก็
โม้อะไรคนเดียวงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
คอมเมนต์ถามว่า ทีมในทีมมีแจ็คไม่เอาไหนเลยค่ะไม่เอาเอาเลยจะเล่นยังไงดีคะก็จังหวะนี้เราก็จะทำอะไรไม่ได้ครับทีมเลนกลางมันโง่ครับเราต้องแบกครับผม คือเขามั่นใจที่จะเล่นครับเราก็ต้องปล่อยครับ ไม่ใช่ทุกตาที่เราจะเจอทีมที่ดีครับ
เจมส์
เยอะไปว่ะ
คอมเมนต์ถามมา
เยอะมากเยอะมากเยอะมาก เฮ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ยสวย
<laughs>
กูเก่งไงโอมเรื่องของเรื่อง
มา ต่อได้ไหมตรงนี้
ได้
โอ้โห
ตีไปตีไป
ตีตี โอ้โหเชยว่าเราไล่ผิดเราเลือกตัวไล่ผิดว่ะ อืม ไอ้จินยิงนัดสี่ใส่กบ
<laughs> กูว่าทำไมกบกูตายไวจังวะ
ไม่แต่พวกมึงอะออกมาไหม
อุ๊ยตาย
ไปละ
มึงจะออกกันมาดี
ไปแล้ว
สัตว์เอ้ยโดนล็อก
ก็ดูเอานะครับเลนกลางป้อมแตกแล้วจังหวะนี้
เว้ย
แจ็คมาซ้อนครับหรือเปล่า
แจ็คจะตามไหมครับแจ็คจะตามไหมครับ
ไม่ใช่แจ็ค นี่โอมครับ not แจ็ค
ไม่ใช่แป๊บโฮ
แจ็คไม่เคยมาหรอกครับหวังอะไรไม่ได้คนนี้
โอ้
เยอะ
อะไรไม่ได้อยู่แล้ว
โห
เป็นมิตรก็ได้แค่นั้นแหละครับบทเยอะ
ดูแม่งพูด
<chuckles>
<laughs>
ขายขี้ซุยเป็นวันครับขี้ปากเป็นวันไม่มีปัญญาทำอะไรอย่าง
ไอ้เจมส์
เอ้ยตัวนี้ดีกว่า
เฮ้ย กูจะตายอะดิ กูไปแล้วนะเพื่อน
อันติเจมส์
เอาเลย
กูช่วยมึงละกูช่วยมึงได้แค่นั้น
ไม่มี
โอ้โหไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
มันไม่ตายอ่ะ
โดนไพ่กูไม่ตาย ดี
มึงว่ากูจะ EQ แฟดได้วะ
มีไปนะไอ้เบลเห็นปะ
เฮ้ยไปเข้าหลัง
ทำได้วะโอม
อุ้ยอ้าวแล้วไปอ่ะ
มันไม่รู้แต่ไอ้นั่นมันตายไป
ไปไหนไม่รู้
มันอยู่นี่
นานแล้วอะมันโดนกู EQ แฟด
<laughs> ซึม
ไปอยู่นี่
โดนเพื่อนกูโชว์ที่เข้าไป
คือตอนเนี้ยกูเรียกไม่ได้วิวคีปเลย กูเห็นหน้ามันประมาณ2 วิกูบวกกันอีกแล้วเนี่ย
เอามึงเจอใครมึงดูกูนี่ นักดาบ
เอาไหมเนี่ยเอาไหมมีอันตินะ
ก็เดี๋ยวทีมเราจะมาแก๊งนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็น
ยังไงเลนเทวดา
TF นะครับเพื่อนเราก็เลยต้องลุ้นนะครับว่าจะแก๊งได้ไหมครับผมจะรอเข้านะครับรอเข้าจังหวะ2ครับรอเขาเปิดกันเลย
เย้
ครับ คือด้วยความที่เขารู้ตัวแล้วเขาจังหวะ2เขาก็ไม่เขาก็จังหวะแรกก็ไม่เข้านะครับยืนรอพ่อแต่ลิบิดไม่เข้าที
ไม่มีอันตี กูบอกเรามีอันตีก่อน
เดี๋ยว replay ให้ดูเลย
รักอยู่ล่าง
กู replay คลิปนะครับมึงพูดเขาว่ามี ulti ไหมนะครับ
เอ้าโดนโคลาสเลสด้วย
ถ้าไม่ได้พูดตัดเจ็ดตัดเจียวนะครับ เดี๋ยวกู replay คลิปดูนะครับ
<laughs> กัดเจียวเลยเหรอ
กูจะ replay คลิปนะครับว่ามึงพูดไหมว่ามี ulti ไม่มี ulti
มาไม่ต้องมีติแล้วแก๊งแล้ว
อันนี้ก็เขาก็จะแจกกันนะครับเราก็ฟาร์มนะครับ
ดันเวฟเข้ามาดันเวฟเข้ามาดันเวฟเข้ามา
เราจะ freeze creep นะครับ wave นี้ครับเราจะ freeze creep นะครับ
<laughs> พี่กี้พ่อ กวยดันเข้ามา
แล้วก็ freeze แล้วก็ freeze เลยครับ re-freeze เลย
<laughs> เดี๋ยวมันกลับบ้านเนี่ยอาร์ต
แล้วก็ freeze creep เลยครับผม ค่อยๆตีครับ
เอ้ยเจมมากลาง
สบาย
กูเทเลลง เจมมาเจมมากูเทเลลง
ได้
ไปมาแล้ว
อ่า
มามามา
พอเรา freeze ไว้นะครับ freeze ปุ๊บ เราก็จะฟาร์มครับผมเพื่อให้ได้เงินนะครับ
ไอ้อาร์ต
แล้วก็ freeze อะไรคืออะไรไม่ได้ยิน cast เกมอยู่
กู กูเว้นก่อน
บอก cast เกมอยู่
รวดเร็ววะเจม รวดเร็วจัดตีมังกร
มึงจะเอาทำไมมันอยู่ในป้อมมันมึงโอ้โหมึงก็สรรหาจะเอาเนาะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวค่อยไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นหน้าที่ป่าไอ้ข้างล่างอะหน้าที่เรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไป
จะเอาอย่างเดียวเลยชีวิตเนี่ย
ไอ้มือปืนไร้นายเนี่ย
จีจี เพื่อนเทวดาจริงๆเพื่อนกู
ยีบ้าเลย
ไปเจม
บอกไม่เอาไม่เอาไม่เอามึงก็ยังจะเอาจะเอาจะเอา
เพื่อนเทวดา
ไอ้เบลไม่ทัน
กูสไลด์กบไม่ได้เมื่อกี้
มึงไม่ได้ไปตีกับเลย
กูสไลด์กบไม่ผ่านทำไมไม่ผ่านวะ เนี่ย
มันไม่มีอันติมังไปอะ
เฮ้ย
ไม่น่ามีถ้ามีจะจับแล้วมั้ง
ป่าเรามันเก่งจังวะอาร์ตเพื่อน
ก็ถือว่าดีนะครับ
ตีตีตีนี่เถอะเราตีแทนป่าก็ได้
ไม่เหมือนมิดนะครับไม่ได้ขอสักอย่าง
เฮ้ยเราดักดักดักเจมดักเจมดัก
ประเคนตลอด
กูดักตรงนี้ตรงนี้ กูมา
มีอันตินะช่วยได้
มาวะ
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณรอผมก่อนดิคุณโอม
ไอ้นี่ไม่ตีมังกรจริงวะ
เฮ้ยหรือว่าคุณจะเข้าไอ้ตัวนี้ไป
ไอ้ยังไม่มาจริงวะ
จะอยากฟาร์มมั้วะ
ไม่มา
เราดูอยู่นะครับ
เอ้ยคุณ
ป่ามันต้องอยากฟาร์มดิ
เข้าไหม
โอ้โหกินไปบนไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยป่ามันต้องอยากฟาร์มนี่ป่ามันน่ะ
ตอนนี้เลนบนมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มหนีครับเพราะเดี๋ยวเขาจะอัลติเรา
ป่ามันสายแก๊งเพื่อนป่ามันไม่ค่อยฟาร์มอ่ะ
เอ้ยนี่นี่นี่
จังหวะนี้รักบุกแล้วครับรักมันจะติดกูแล้วครับเราก็หนีนะครับ
เนี่ยเขาละ มาไหมมาไหมมาไหม
ไม่เชื่อไม่เชื่อเดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมา
เลย อันนี้เดี๋ยว ให้
เดี๋ยวกูรอได้กูเวล11 กูรอได้กู
เอาเลยเอาเลยมึงไปฟาร์ม
ทีมเอามังกรเลยครับเลนบน3ตัวครับทีม
เวล11 กูรอได้
เฮ้ย
ลุยเลยครับลุยเลยครับ
เฮ้ยมึงไปเอามังกรมึงอะ
บน3ตัวเลยครับ
เอา
บน3ตัวครับ
นั่นไง
เฮ้ยนี่นี่
บนเลยครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
นี่นี่ เออ
นี่ทีมเราก็ทำหน้า
ไกเอ๋
นี่ไง
ที่แล้วครับตอนนี้ เลน
อ้าว
มังกรมังกรมังกร
บนก็เดี๋ยว เลนบนเดี๋ยวปล่อยแตกก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนเรากำลังดัน objective อยู่
เรา เราเห็นนะ
แล้วก็ชิลเลยครับผม
ชิบหายแล้ว
ไอ้เจมส์ลิฟต์ชนไหมแต่ว่ามันชน
เฮล
ขอบอะ
ตายแล้ว
ก็อยากทำนะแต่ตายไวไปหน่อยวะ
ทีมได้ objective ครับผม
ทำไมมันไม่อึดเลยวะสายนี้
ได้แต่
เฮ้ย
ไอ้เบลกำลังวิ่งไอ้เบลกูไป
ป้อมแตกป้อมเดียวครับ
เบลชนเบล
ไม่ทันไอ้เบล
โอ้
มึงพุ่งเกิน
เฮ้ยสวยจัดโอ้ยเฮ้ยสวยจัด
ไอเบลมาทางนี้เบล
ตอนนี้ทีมนู้นกำลังวุ่นวายกับการไฟนะครับเราก็ซุยเลยครับซุยป๊อปเลยครับซุยเลย
เรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อยเฮียตายหมด เอ้า
กูเอาใครเข้ามาเนี่ย
ฮะ ไม่หนีอ่ะ
โทษทีโทษที
เมื่อกี้กูตีใครไม่รู้
เมื่อกี้กูจะทำอะไรกูทำอะไรไม่ได้เลยอะ
อีลาวมั้ง
บักเก็ตมึงไม่น่าพุ่งเข้าไปกับลิฟต์เว้ยมึงน่าปล่อยลิฟต์คนแล้วกัน
ไม่ไม่
แล้วก็ออกมารอดกัน 3 คน
ดู น้องดู2%
เออ
ไม่ชนเมื่อกี้นี่ไม่เหลือ2%แล้วเนี่ย
เออจริงคิดบ้างหรือเปล่า
เก่งละ เก่งละเก่งละ
ดูไอเบลดิบวกเยอะรีไม่ทันจนแบบไม่ใช้อ่ะ
คืออะไรวะ
เออ
<chuckles>
พอใช้ไปก็ไม่รี ตายก่อน
<laughs>
กูบวกเยอะจัด
เอ้านี่กูคิว7แล้วเหรอเนี่ย
สองจะสามชิ้นแล้วเนี่ย
เอ้ากูคิว7 แล้วเหรอเนี่ยเอ้าไอโอม ตายห้าแล้วเหรอเพื่อน
ไม่ได้ว่ะเจมส์
เจมส์ไปไหม
เดี๋ยว รี รีข้าวสารอยู่
สองพระนาข้าวเปลือก เด็กน้อยตาเหลือกโดนเหยียดขี่แรงเกินเอา
อืม
อืม
รุนแรงมาก
ขอโทษ
ก็ โซมครับเสื่อมโทรมครับ เสื่อมครับ
เจมส์เจมส์
เฮ้ย AFK อ๋อยังยังยัง
ค่อนข้างจะเสื่อม
อุ้ย
ขอโทษครับ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ขอโทษครับพี่ กันป้อมกันป้อม
เราจะมาอยู่กันที่อะไร5 ตัวเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไฟท์นะครับผมเพราะว่า
เราจะออเหรอ
เป็นกลางเยอะนะครับแล้วก็เตรียมไฟท์นะครับ
เดี๋ยวอาร์ตโดดโชว์ดิอาร์ตโดดโชว์ดิ
นี่ครับผมไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับกูตายก่อนเลยครับตายแล้วครับ
ตายแล้วครับ
โดนยาสุโอะหลอกนะครับผมหลอกให้เดิน
<laughs>
มองเท่งเลยครับเมื่อกี้
มีอันตินะ กับป้อมเอ้ยเอ้ยตัวนี้ไอ้อ๋อม
โอ้โห
อันนี้ลุยแล้วครับยาโอะเรา ยาโอะลุยแล้วครับตี
โทษ โทษทุกคนเว้ย โทษทุกคน
โทษอะไรก็บอกยาโอะลุยแล้วครับโดดไปแล้วครับโทษอะไรของมึง
อ๋อ โอเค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 
กูมี replay นะ
โอเคโอเค เฮ้ยเปิดเปิดดิเปิดเปิด
มี replay นะไอสัตว์มี replay นะกูจะเปิดไล่ดูนะมึงพูดหลังหมาหมาเนี่ยกู
โดนแน่มึงโดนแขวนแน่
เออ
โดนสังคมประณาม
replay นะ footage เนี่ยถ่ายหมดถ่ายหมด
ไอโอมมีตุง
เฮ้ยไอเวลไปไป
โอ้ไม่ตรง
เด็กน้อยตาเหลือกคดข้าวใส่จาน
นี่ เรากำลังให้อะไรเนี่ย
บอกกูแต่ตัวเองแหลม
อืม
เจริญควาย
แน่นอน
อืม
เฮ้ยงานติดใส่กูเลยว่าเดี๋ยวฟัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าโดนดึงตายห่าแน่
เลนกลางเริ่มไฟนะครับผมตอนนี้เรา
อ้าวอย่าตายจริง
โง่เฮียกระบือ
เรียบร้อยเพื่อนเทวดา
เพื่อนเทวดา
ไอ้เหี้ยมันใส่ไอ้โอมทุกอย่างอะเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มีตอนย่า มีตอนย่าไม่ได้กดด้วยเฮีย
เอาเว้ยเจมส์กูมีของสามชิ้น
อ อกมาดมสัญญาออกไว้ดม
25 25 25
ไอ้เหี้ยไม่ไหวไอ้เบลไม่ไหวไม่ไหว
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตายตายรอไปอันตีหมดก่อนให้อาร์ตดันไปเยอะอาร์ตได้อ้าว
อันนี้เฮียเราก็ดันแล้วนะครับทีมนู้นก็โดนกูดันนะครับ
อ้าว อ้าวแปลก
โดยกูดันครับซุยกุยจัดทีมดู
ไม่เป็นไรเอ้ยเราลากมันไปได้คนหนึ่งละ
เออมันจะกลับบ้านมันจะกลับบ้านมันจะกลับบ้านอย่าให้มันกลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ
ทีมนู้นโดนกูซุยครับซุยกุยครับ
เออมันหายไปไหนตัวนึงมันหายไปไหนตัวนึงไงอาร์ตไป
เพื่อนหายไปไหนหมดอ่ะ
เรียบร้อยครับโดนกูซุย
กลับไปแล้วตัวนึงกลับไปแล้วตัวนึงนะ
โดนกูซุยกุย
เฮียมันแตกหมดแล้ว
โดนกูซุยกุยครับซุยกุย
<laughs>
ยังไงยังไงยังไง
7 วิมีอันติ
อุ้ยตายด้วยนะจิน
เอาไอเบลโดนลุม
รักเพื่อนจัด
ยังไงครับป้อมนี้เอ้ยจะซุยกูจะซุยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้แล้วเพื่อนมาเอาเลนกลางมา
อดซุยอดซุย ครับดีกว่า นี่ครับหน้าที่เราครับตุ๋ยไปวันๆครับเกมไปวันๆมีคุณค่าสังคมทุกอย่าง
<laughs>
เย้โควิดด้วย
<laughs> โอ้มันจะเปลี่ยนแล้วว่าไม่ชอบให้มันเปลี่ยนเลยวะ
เฮ้ย
เปลี่ยนแล้วปะ
โดน
เปลี่ยนม้าเนี่ยอย่าเกมมือถือกูเห็นแล้ว
มาสเตอรี่มันจะเปลี่ยนนะ
ไปละถอยดีกว่าโอม
ไม่เป็นไรกูตุ๋ยอยู่กูตุ๋ยอยู่ กูถอยละ
มังกรดินเอามังกรดิน
น่าจะมีคนสงสัยเปล่าวะ
เฮ้ยมันลุมกูมันลุมกูมันลุมกู
มึงว่าเรามีโอกาสแพ้ไหม
มีครับ
มันไปหาไอเบลแล้วว่ะไอ้เจมส์
ทุกครั้งที่มี
ห้า
อืม
โอมครับมีโอกาสแพ้เสมอ
ตัวว่ะ
<laughs>
เอ้ยห้าจริงห้าจริง
เฮ้ยไม่ดีมั้งไม่ดีมั้ง
ห้าจริง
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ ยื้อไปล้อหลอกมัน
เอ้ยมีคนไปตุ๋ยละ
เฮ้ย เฮ้ยอาร์ตมึงอยู่คนเดียวนะ
ยุ่ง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 ฮีโร่เขาลุยเดี่ยวเว้ยฮีโร่เขาฉายเดี่ยวกัน
เก่าหมดแล้ว สวย
ตามกูหมดตามกูหมด
ไม่สวยแล้วไอ้เจมส์
ไม่สวยจริง
อ้าว
แม่งเป็นอีลาดิเวน
สวยดิ
โอมเดี๋ยวกูมา
อะไรตัวนึง
อืม ไป โอ้ยเชี่ย item sup นี่มัน
โคตรเกรียน
อึดจังวะเออ เฮ้ยตุยกุยจัด
ดีแล้วไอ้เหี้ยเมื่อก่อนซับแม่งไม่ถึกเลย
อืม
ไอ้เหี้ยจะถึกไปเนี่ย
ใช่เหรอ ถึกขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็แม่งเหมือนมีข่าวอะ
ตีบอลลอนไหม
มันอึดมาก สั่งอะไรก็ทำ
เออ
ไอ้อาร์ต
ตาย
สแกนมีไหมอะไม่มีสแกน กดทูไม่ปากไอ้สัส
ต้องครับ
ก็รู้อะดิ
นี่เป็นตัวอย่างให้คนดูเขาดูไงว่าไม่ดี
อ๋อ
คนดูไม่ดูอย่าทำครับอย่าทำ อะไรวะ
เอ๊ะรักกลับบ้าน เฮ้ยไอเบลจะกลับด้วย
เฮ้ยกดผิด กูคิดว่ากูเล่นยาสุโอะ
ซุยกุยซุยกุย โอ้โหแรงมาก ตัวนี้ตัวนี้ สองแปดเลยเหรอ
นี่ไงกูเอาแม่งเลยไอ้สัส
สองแปดหนึ่งอา
ไม่
นี้ทีมก็รีนะครับ
ชัวร์กูไม่ให้ไป
แทนที่โอมจะเอาพลังตัวเองในการตีป้อมนะครับให้จบนะครับดันไปเอาตัวในบ่อครับกระบือ
แน่นอนครับอ้าว
เอ้า
เรียบร้อยครับ
ตัวจริง
เอ้ย
เหมือนจะมีกระบือตัวจริงวะ
จินผักหวานตายแล้วเพื่อนจินผักหวานจินผักหวานตาย
กระบือมีตัวปลอมกับตัวจริงไงดิ
โอมไม่ตีบ้านนะครับ
เอ้ย
โดนดึงโดนดึงอันนี้โดนดึง
อี โอเคโอเค
ไม่เหมือน ไม่บื้อเหมือนมึง
กูขอโทษกูขอโทษ
damage โอมก็เท่า
กูไม่ค่อยเล่นเกม
หมอยหมานะครับอย่างนี้พยายามนะครับ
กูลืมระยะป้อมไปแล้วว่าให้แค่เกมเนี่ย เดินเพลินไปนะ
ได้
เป็นเกมเจอ